นามบินสุวรรณภูมินะคะ วันนี้ไปอินเดียกับสายการบินไทย เอ่อการบินไทยของเรามันจะเป็นเช้า กี่โมง เดี๋ยวนะเจ็ดโมง
สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ หญิงจะมาพูดถึงการเดินทางมาอินเดีย ซึ่งตอนนี้หญิงอยู่อินเดียนะคะ อยู่ที่นิวเดลีประเทศอินเดีย ก็จะมาพูดถึงการเดินทางมาประเทศอินเดียมายังไงนะคะ ผ่าน immigration ยังไงเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวในในวิดีโอเนาะหญิงจะเริ่มตั้งแต่ สนามบินประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของวีซ่ามาอินเดียคุณจะต้องขอวีซ่าก่อนนะ ตอนนี้ของง่ายๆก็คือ สามารถเข้าเว็บไซต์ของอินเดีย คุณระวังนิดนึงนะ เว็บไซต์มันจะมีเยอะมาก คือคำว่าเยอะคือมันจะมีเว็บไซต์เป็นพวกที่ เหมือนเขาเรียกอะไรนะเอเจนซี่หรือเปล่าเออประมาณอย่างนั้น คุณเข้าให้ถูกนะเดี๋ยวหญิงหญิงมีลิงก์ของการขอวีซ่า e-visa เขาเรียก e-visa นะคะอ่า เดี๋ยวหญิงทิ้งลิงก์ไว้ให้ เพราะว่าหญิงเคยมีทำคลิปเกี่ยวกับการขอวีซ่าอินเดียไว้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครอยากให้หญิงดูแลช่วยเรื่องของการยื่นวีซ่าก็สามารถทักมาได้นะคะ ซึ่งตอนที่เราเดินทางถึงอินเดียนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องกรอกแบบฟอร์มนี้นะคะ เป็นแบบฟอร์ม นี่อย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีแค่รายละเอียดของเรานี่แหละ ก็จะเป็น มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ เลขพาสปอร์ต flight number นะคะ วันเดินทางไปถึง หกวันที่ผ่านมาคุณอยู่ที่ไหน เราก็ถ้าเราอยู่ไทยเราก็ลงไทยได้เลยนะคะไทยแลนด์ที่อยู่ที่เราพักที่อินเดียนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ให้เรา ลงลายมือชื่อนะคะ เดี๋ยวหญิงจะโชว์ รูปนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ตัววีซ่าที่เราได้รับนะคะ ก็คุณจะขอเป็น e-visa ก็ได้ หรือจะขอเป็นสติกเกอร์ แต่ว่า ขอเป็นแบบวีซ่าจากสถานทูตอ่ะมันจะใช้เวลานานแล้วยุ่งยาก ซึ่งในประเทศไทยไม่ได้มีสถานทูตที่สำหรับเขาเรียกอะไรนะสถานรับ ที่รับทำวีซ่าเราต้องเขาต้องส่งไป ถ้าหญิงจำไม่ผิดหญิงหญิงไม่แน่ใจว่าส่งไปมาเลเซียหรือยังไงหรือเปล่าหญิงจำไม่ได้นะ แต่เอาง่ายๆเลยแนะนำทำ e-visa ง่ายสุดละนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเดินทางไปอินเดียไปยังไงโอเคค่ะ
สนามบินสุวรรณภูมินะคะ วันนี้ไปอินเดียกับสายการบินไทย เอ่อการบินไทยของเรามันจะเป็นเช้า กี่โมง เดี๋ยวนะเจ็ดโมง ที จี เช็คอินเดลีนะคะ จะเห็นไหมเอ่ยมันจะอยู่ประมาณข้างล่าง ช่อง เช็คอินเปิดแล้วนะคะ จะอยู่ที่ ดี อี เอช จี อ่ะ เราก็ไปตาม ช่อง ดี เอช จี เนี่ย เกตอยู่นี่นะคะ การบินไทย สำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เรามาถึงปุ๊บเราก็มาดูตัวตารางการบินนี้ก่อนได้เลยสำหรับหญิงก็เลือกเวลาก่อนนะคะ ง่ายๆก็คือดูเวลาที่เราเที่ยวบินของเรา สายการบินไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีช่องบอกว่าจะต้องไปช่องไหน เราก็ไปตามช่องเลยเห็นไหมคะมันยาวไปถึงนู่นเลย คิว เอส ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วเราก็ไปเช็คอินกัน คนเยอะ คนที่เดินทางไปต่างประเทศต้องมาก่อนเวลาสองสักสองชั่วโมงนะคะกำลังดีหรือมากกว่านั้นยิ่งดี เพราะว่าคุณจะต้องมารอคิวเห็นไหมเห็นคิวไหมโอ้โหคนเยอะมาก อันเนี้ยคิวก็จะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาก่อนเวลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเครื่องเอา เกิดว่าฉุกละหุกติดขัดอะไรอย่างเงี้ยจะได้แก้ไขได้ทัน เดี๋ยวเราได้ boarding pass แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ gate ประตู แต่ว่าเราต้องผ่านจุด immigration ก่อนนะคะยักษ์ มาที่นี่ไม่ค่อยได้ถ่ายคู่กับยักษ์เลยนะเอาจริงๆเห็นไหมเออ <laughs> ไม่เคยได้ถ่ายรูปคู่กับยักษ์เลย เมื่อกี้เพิ่งผ่านจุดตรวจ security นะคะ ตรวจกระเป๋าเดี๋ยวตัดต่อไปจะเป็นพาสปอร์ต เดี๋ยวเราใช้เล่มเข้าตู้อัตโนมัติ ผ่านจุด immigration มาแล้วนะคะ ของเราจะใช้ตู้อัตโนมัติหรือว่าจะผ่านเจ้าหน้าที่ก็ได้ เอ่อ immigration ฝั่งไทยจะไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะว่าเราคนไทยใช่ไหมขาออก เดี๋ยวไปดูขาเข้า ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ประตู ดี สอง นะคะ ไปตาม boarding pass นี่เลย ออกมาก็จะเจอป้ายบอกนะคะ ดี สอง ดี หก ดี แปด ดี สอง ฝั่งไหน ฝั่งนี้ โอเค ถ้าใครมาถึงก่อนพอมีเวลาก็ช้อปปิ้งนะคะ No, I'm okay อือฮะซึ่งก็ duty free หลากหลายมาก การซื้อของ duty free นะคะ ถ้าเป็นเขาก็จะใส่ในถุง เขาเรียกอะไรนะ พวกเครื่องสำอางหรือว่าแอลกอฮอล์ถุงซีลแพ็คอย่างดีห้ามเปิดนะคะ ต้องเพราะว่าจะเปิดได้ก็ตอนสมมติเราต่อเครื่องอย่างเงี้ย มันจะต้องโชว์ทั้งถุงอย่างนั้นให้เขาเวลาผ่านจุด security ถ้ามีการต่อเครื่องนะคะ อืม บรรยากาศ แล้วเออ ดีสองเดลีโอเค
ลงเครื่องแล้วนะคะ ที่สนามบินอินเดียกรณีที่ เรา มาอินเดียครั้งแรกคุณจะต้องไปลงทะเบียนที่ bio registration เป็นเครื่องแบบนี้ผมจะ พาไปดูใกล้ๆ เนี่ย นะคะ เป็นการลงทะเบียนสำหรับคนที่ เพิ่งมาอินเดียครั้งแรกนี่ต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ อย่างหญิงเนี่ยเคยมาแล้วก็ ตรงไปที่จุด immigration ได้เลยนะคะ อืม ก็เขาจะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกด้วยนะ อย่างเมื่อกี้ทางการบินไทยใช่ไหมเจ้าที่เขาจะมีแบบฟอร์มตรงนี้ให้เลยเราก็กรอกบนเครื่องบินได้แต่ถ้า คุณไม่ได้หรือไม่มีอ่ะคุณก็มากรอกตรงจุดนี้ ซึ่งจะเป็นข้อมูล Yeah I know รายละเอียดตามหน้าพาสปอร์ตแล้วก็ การบินของเรานะคะว่า เราพักที่ไหนแล้วก็ บินกับ สายการบินอะไรประมาณนี้วันที่ที่เราบินถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุด immigration กัน Welcome India See you downstairs. Yeah I know นี่ไง ใหญ่มาก จุด immigration
เป็นยังไงบ้างคะ การเดินทางไปอินเดียไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ขอแค่ว่าคุณเตรียมตัวให้พร้อมเท่านั้นเองนะแล้วก็อย่างหนึ่งอย่างที่บอกอะสำหรับ ใครที่เพิ่งเดินทางเข้าอินเดียครั้งแรกนะคะ พอเดินออกจากเครื่องบินใช่ไหมเดินตามทางมาเพื่อจะไปจุด immigration มันจะมีป้ายบอกใหญ่ๆเลยนะถ้าหญิงจำข้อความไม่ผิดน่าจะเป็นแบบ first visit India หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็คือคุณจะต้องไปลงทะเบียนในตู้อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะคะ เหมือนก็คือใช้ตัวพาสปอร์ตนะคะของเราแล้วก็ลงทะเบียน รายละเอียดของพาสปอร์ตเราวีซ่าเราประมาณนี้ชื่อที่อยู่เราเนี้ยค่ะ เป็นการลงทะเบียนเบื้องต้น เสร็จแล้วจากตรงนั้นคุณก็ไปจุด immigration นะคะ อย่าลืมนะคะใบนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายการบินอื่นที่ไม่ใช่การบินไทยอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีแจกตรงนี้บนเครื่องบินคุณก็ไปกรอกรายละเอียดนะจุดที่เขาให้กรอกได้เลยนะคะแล้วก็ไปจุด immigration ส่วนจุด immigration อย่างที่บอกนะสำหรับคนแรกเลยนะคะที่เพิ่งไม่ใช่คนแรกสิขอโทษสำหรับคนที่เพิ่งมาอินเดียครั้งแรกนะก็ต้องปริ้นตัววีซ่าที่เป็น e-visa นะคะ ไปโชว์ที่จุด immigration ด้วยนะ เขาจะถามเจ้าหน้าที่จะถามหรือเปล่าหรือไม่ถามอันนี้หญิงการันตีไม่ได้บอกไม่ได้เลยเขาอาจจะถามก็ได้คำถามก็ เหมือนกับคุณมากี่วันคุณมาทำอะไร พักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามประมาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณ กังวลก็เตรียมความพร้อมโดยการปริ้น ตัวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมถ้าเราพักโรงแรมนะคะหรือว่าถ้าสมมติเราพักกับเพื่อนกับญาติกับใครก็ตามแต่เราก็ต้องเตรียมที่อยู่ตรงนั้นไว้เพื่อตอบคำถามเขาแล้วก็เรื่องของ ตั๋วเครื่องบินขากลับอย่างเงี้ยค่ะก็เผื่อเขาถามนะนี่ต้องบอกก่อนอย่างเคสหญิงล่าสุดที่ผ่านมาก็คือไม่ถามอะไรเลยสแกนนิ้ว จบนะคะส่วนตัววีซ่าของหญิงณตอนนี้น่ะคือหญิงเคยบินมาแล้วเคย ปีที่แล้วปีนี้มาอีกรอบหนึ่งตัววีซ่าหญิงอ่ะมันจะแต้มอยู่ในเล่มแล้วคือเขาจะแต้มเป็น เหมือน โชว์ว่าตัววีซ่าเราเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะคะแล้วก็สแตมป์วันเราเข้าแค่นั้นเองนะคะ ฝากทุกคนนะคะกดติดตามไปกับหญิงนะคะให้กำลังใจด้วยแล้วก็ กดถูกใจ อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในครั้งต่อๆไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ